สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Air 35 นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เคยกดติดตามมาให้กันก่อนหน้านี้แล้วนะคะหรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งจะเคยเข้ามาพูดคุยกันในคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็เช่นกันนะคะสวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับฟังรับชมกันค่ะวันนี้นะคะทาโร่101นะคะในช่อง Magic Air 35 เนี่ยวันนี้แอร์ก็จะมารีวิวนะคะหรือว่ามาพูดถึงหนังสือตำราไพ่ยิปซีนะคะของอาจารย์กามลแสงวงศ์นะคะก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยแอร์ก็ตั้งใจว่าแอร์ก็มีหนังสือไพ่เนี่ยหลายเล่มนะคะก็ตั้งใจว่าถ้ามีเวลาก็จะนำมาทยอยนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าหนังสือแต่ละเล่มของอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะทีนี้ก็มีด้วยความบังเอิญนะคะมีน้องผู้หญิงท่านหนึ่งท่าน น้องเนี่ยเขาก็แวะมาถามแอร์เมื่อวันก่อนนะคะบอกว่าเนี่ยอยากจะหาหนังสืออ่านเพิ่มเติมนะคะคือเขามีพื้นฐานความรู้เรื่องไพ่ทาโร่เนี่ย มาบ้างแล้วนะคะแต่ทีนี้ก็อยากจะอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะคะแอร์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นลองอ่านหนังสือตำราไพ่ยิปซีของอาจารย์กามลไหมนะคะแอร์ก็ถามว่าเคยมีเล่มนี้แล้วหรือยังน้องก็บอกว่ายังนะคะก็กะว่าถ้าเมื่อวานนี้พอจะมีเวลาก็จะทำคลิปให้ต่อแต่ว่าพอดีเมื่อวานนี้ที่ทำเป็นคลิปดวงรายเดือนของเดือนเมษายนอันนั้นก็ใช้เวลาไปทั้งวันเลยนะคะก็เลยไม่ได้ทำให้ก็วันนี้พอจะมีเวลาแล้วนะคะก็จะมาทำแนะนำให้ทีนี้ ด้วยความบังเอิญอย่างที่บอกไปแล้วนะคะวันก่อนมีน้องผู้หญิงเขาทักมาถามใช่ไหมคะแล้วทีนี้เมื่อวานนี้ตอนช่วงเย็นนะคะก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ทักมาถามเหมือนกันบอกว่าหนังสือตำราไพ่ยิปซีของอาจารย์กามลเนี่ยมีทั้งหมด3เล่มนะคะเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ยคือคำว่าเล่ม1นะคะคือมีทั้งหมด3เล่มแต่3เล่มนี้ไม่ได้ต่อกันนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะอ่านแยกกันได้ เขาก็เขียนมาถามเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเขาจะอ่านหนังสือเพื่อที่จะศึกษาหาความรู้เรื่องไพ่ทาโร่เป็นอาชีพเนี่ยเขาต้องอ่านทั้ง3เล่มไหมอะไรอย่างนี้หรือว่าอ่านแค่เล่มเดียวพอหรืออะไรยังไงนะคะก็คือมีการสอบถามเรื่องหนังสือ ไพ่ยิปซีของอาจารย์กามลเข้ามาพอดีนะคะก็ถือว่าแบบ สองคนทักมาถามเรื่องหนังสือเล่มนี้พอดีเลยนะคะก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็เล่าเรื่องหนังสือไพ่ยิปซีเล่มนี้ให้ฟังเลยดีกว่านะคะอันนี้ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะหนังสือของอาจารย์กามลนะคะที่เป็นปกขาวแบบนี้นะคะที่เป็นเรื่องไพ่ยิปซีอย่างนี้นะคะจะมี3เล่มนะคะอันที่1ก็คือจะเป็นตำราไพ่ยิปซีแบบนี้เล่มที่2จะเป็นเรื่องของ Celtic Cross นะคะก็คือจะเป็นรูปแบบการวางไพ่ด้วยไพ่10ใบซึ่งเป็นที่นิยมนั่นเองนะคะซึ่งอาจารย์ก็เหมือนจะเขียนเป็นกรณีศึกษาเป็นตัวอย่างไว้ให้เราได้ศึกษาเพิ่มเติมวิธีการอ่านไพ่วิธีการเชื่อมโยงไพ่ส่วนเล่ม3อันนั้นน่าจะเป็นเรื่องของการวางไพ่แบบจักรราศีการวางไพ่แบบจักรราศีก็เป็นการอ่านไพ่ที่มีความแม่นยำอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็มีการกำหนดตำแหน่งที่ชัดเจนนะคะก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนบางคนถนัด Celtic Cross นะคะบางคนก็ถนัดการวางแบบจักรราศีนะคะทีนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงเล่มนี้กันนะคะก็คือเล่มหนึ่งนี้แต่ทีนี้ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะแอร์ก็จะเล่านะคะ3เรื่องที่เพื่อนๆน่าควรจะรู้นะคะ3เรื่องที่เพื่อนๆควรจะรู้ก่อนที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าอาจารย์กามลแสงวงศ์นะคะท่านจะใช้วิธีอ่านไพ่เนี่ย เน้นเป็นการอ่านทาง Oracle การอ่านเชิง Oracle เป็นยังไงก็คือการอ่านตามหน้าไพ่นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเอ๊ะมันเป็นยังไงนะคะก็คือการอ่านไพ่ยิปซีเนี่ยค่ะ หลักๆแล้วมันจะมี2อย่างนะคะอันที่1ก็คือ1ก็คือการอ่านแบบจำความหมายอย่างเช่น ไพ่ The Sun ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใช่ไหมคะการงานการเงินก็คือรุ่งเรืองหมดความรักดีหมดใช่ไหมคะถ้าเกิดว่า เป็นไพ่ราชินีไม้เท้าเป็นผู้หญิงที่มีความเก่งทั้งงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะเรื่องการงานก็มีโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ สมมุติอีกใบหนึ่ง แต่นี้เป็นไพ่ไม้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นเด็กนะคะอยู่ในช่วงของวัยเริ่มต้น อันนี้เป็นไพ่เหรียญนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีฐานะดีมีความร่ำรวยนะคะนิสัยเป็นคนแบบรักสวยรักงามอันนี้เป็นการลักษณะของการจำความหมายนะคะเหมือนกับว่าเราจำความหมายของไพ่ว่าเขาบอกว่าอะไรอย่างนั้นนะคะก็คือเรื่องของการงานการเงินเป็นยังไงลักษณะนิสัยตัวตนของไพ่เป็นยังไงแต่ว่าอันนั้นเรา จำจากความหมายจากเนื้อหานะคะแต่ว่าในลักษณะการอ่านของอาจารย์กามลเนี่ยท่านก็จะเน้นเรื่องการอ่านตามหน้าไพ่ไปเลยนะคะหน้าไพ่มีอะไรบ้างนะคะหน้าไพ่มีอะไรหน้าไพ่เป็นรูปผู้หญิงแต่งกายดีมีเหรียญมีต้นไม้ผู้หญิงคนนี้ มีนกอยู่ในมือนะคะบรรยากาศรอบๆตัวเธอเป็นยังไงท้องฟ้าสีอะไร แล้วก็ นะ ผู้หญิงคนนี้นะคะเธอยืนยังไง ยืนคนเดียวแสดงว่าอยู่โดดเดี่ยว ยืนสองคน กับมีเด็กด้วยแสดงว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวการทำงานมากกว่าหนึ่งคน หรือว่าท่าทางลักษณะในไพ่เป็นยังไงเขายืน หรือว่าเขานอนเนี่ยอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราเห็นอะไรจากหน้าไพ่นะคะเราเห็นอะไรจากหน้าไพ่เราก็อ่านไพ่ตามนั้นไปเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จะ อ่านจากหน้าไพ่เป็นหลักนะคะว่าไพ่ก็อยากจะสื่อสารอะไรกับเราอย่างอันนี้เป็นไพ่9ถ้วยถ้วยหลายใบหมายถึงอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายที่นั่งตรงนี้นั่งท่ากระหยิ่มยิ้มย่องตรงนี้เขามีความหมายว่าอย่างไรนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าอาจารย์กามลนะท่านจะอ่านตาม ลักษณะของหน้าไพ่เป็นหลักนะคะท่านก็ไม่ได้อ่านตามยึดตามความหมายของตัวไพ่นะคะ บางทีอาจจะแตกต่างกันจากที่เพื่อนๆเคยอ่านเคยเจอมานะคะก็ต้องบอกกันก่อนนะคะบางทีเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ทีนี้ต่อมานะคะอย่างที่2ก็คือหนังสือตำราไพ่ยิปซีเล่มนี้นะคะมีแต่หนังสืออย่างเดียวนะคะไม่มีไพ่นะคะเผื่อถ้าเกิดว่าอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางท่านเนี่ยสนใจอยากจะหาซื้อใช่ไหมคะอันนี้บอกไว้ก่อนว่าเขามีขายแต่เฉพาะหนังสืออย่างเดียวนะคะจะสั่งซื้อโดยตรงที่ Facebook ของอาจารย์กามลแสงวงก็ได้นะคะหรือว่าจะ พิมพ์เข้าไปใน Google นะคะพิมพ์คำว่าหนังสือไพ่ยิปซีของอาจารย์กามลก็ได้นะคะรู้สึกว่าจะมีขายทั้งใน Shopee แล้วก็มีขายทั้งใน Lazada นะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์ได้แต่ว่าไม่มีขายใน ในร้านเรียกอะไรร้านหนังสือชั้นนำในห้างอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะแต่ว่าสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ค่ะก็มีขายได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะหาซื้อได้หรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อกับทางอาจารย์โดยตรงก็ได้นะคะเล่มนี้โดยประมาณนะคะ400กว่าบาทนะคะอันนี้แอร์ไปเรียนแล้วก็ซื้อมานะตอนนั้นน่าจะประมาณ400นะคะจำราคาได้ไม่เป๊ะนะแต่ว่าโดยประมาณก็ประมาณ400บาทแล้วก็ยังหาซื้อได้นะคะเล่มนี้ บอกไปแล้วเนาะอย่างที่2ก็คือไม่มีไพ่นะคะสำหรับจะเหมาะสำหรับคนที่มีไพ่อยู่แล้วนะคะ บางคนเดี๋ยวจะต้องบอกก่อนไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเกิดเข้าใจว่าอุ๊ย ซื้อหนังสือแล้วได้ไพ่แถมมาด้วยไม่ใช่นะคะอันนี้จะมีหนังสือให้อย่างเดียวเหมาะสำหรับคนที่มีไพ่มาแล้วหรือยังไม่มีไพ่แต่ว่าคุณก็ต้องไปหาซื้อไพ่เพิ่มเติมนะแล้วก็อย่างที่3ก็คือว่าไม่มีขายในร้านหนังสืออย่างเช่นพวก ร้านนายอิน B2S อย่างเงี้ยไม่มีขายแต่ว่าสั่งซื้อได้กับอาจารย์โดยตรงหรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ผ่าน Shopee ผ่าน Lazada อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะซื้อได้ค่ะอันนี้ก็คือ3ข้อที่คุณควรรู้นะคะอันที่1อาจารย์อ่านจากหน้าไพ่เป็นหลักอันที่2หนังสือเล่มนี้ไม่มีไพ่แถมให้อันที่3นะคะไม่มีขายใน ร้านหนังสือทั่วๆไปนะคะไม่ว่าจะเป็น B2S ร้านนายอิน C1 ไม่มีขายแต่ว่าคุณก็สามารถสั่งซื้อโดยตรงได้ที่เฟซของอาจารย์กามลแสงวงหรือว่าสั่งซื้อผ่านทาง ร้านออนไลน์เช่น Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะซื้อผ่านทางสยามดวงก็ได้เช่นกันอันนี้ก็เป็น ข้อมูลเบื้องต้นนะคะเป็น3เรื่องเบื้องต้นที่คุณควรรู้เอาละคราวนี้เราจะมาเข้าสู่ตำราไพ่ยิปซีกันแล้วนะคะเรามาดูกันนะคะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวแอร์ให้ดูหนังสือโดยทั่วไปนะคะเล่มอื่นๆก็จะขนาดประมาณนี้ นะ ก็จะขนาดประมาณนี้ ของอาจารย์เนี่ยขนาดโดยประมาณก็ประมาณใกล้ๆขนาด A4 เนาะอันนี้ก็เอาให้ดูนะคะ เรามาเริ่มในส่วนแรกกันขอวางนิดนึง ก็จะมี ด้านแรกก็เป็นคำนำจากอาจารย์นะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะก็คืออุปกรณ์ก่อนที่คุณจะศึกษาไพ่ทาโร่เนี่ยคุณควรจะมีอะไรบ้างมีไพ่ยิปซี1ชุดไพ่ยิปซี1ชุดมี78ใบนะคะควรจะมีกล่องใส่ไพ่หรือว่าถุงใส่ไพ่เพื่อไม่ให้ไพ่ชำรุดหรือสกปรกนะคะถุงใส่ไพ่ หรือว่าถ้าเกิดว่าอันนี้จะเป็นตัวกล่องของไพ่จริงๆใช่ไหมคะเขาจะมาเป็นลักษณะนี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องหยิบเข้าหยิบออกบ่อยๆกล่องมันก็อาจจะแบบชำรุดเสียหายได้อย่างเช่นว่าตรง ปลายกล่องอย่างเงี้ยมันก็จะมีรอยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราหยิบเข้าหยิบออกบ่อยๆถ้าเกิดว่าเรามีถุงใส่ไพ่เนี่ยก็จะช่วยถนอมนะคะหรือว่าถ้าเราไม่ใช้ถุงได้ไหมได้นะคะหรือว่าเราก็ไปซื้อนี่อันนี้ก็เป็นกล่องใบเล็กจากร้าน20 บาทก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็เวลาเก็บเราก็ ก็ใส่ไพ่ใบนี้มันก็เหมาะสะดวกถ้าเกิดว่าเราจะต้องหยิบเข้าหยิบออกบ่อยๆนะคะอันนี้ก็นำมาให้ชมกันคร่าวๆ ทีนี้อาจารย์ก็บอกว่า ควรจะมีผ้าปูนะคะแล้วก็จะมีตำราเรียนผ้าปูนี่ก็เหมือนกันนะคะก็คือว่าเราใช้เพื่อป้องกันไม่ให้ไพ่เนี่ยชำรุดหรือว่าฉีกขาดนะคะก็เป็นตำราเรียนต่อไปก็จะเป็นการเริ่มต้นทำนายอาจารย์ก็จะเขียนบอกไว้นะคะว่าก่อนที่จะเริ่มต้นการทำนายเนี่ยควรทำอย่างไรบ้างนี่ก็จะมี ต่อไปก็จะเป็นสารบัญนะคะการแบ่งหมวดหมู่ความหมายของไพ่ Magician นะคะไปจนกระทั่งถึง The Fool ตอนแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากที่ไพ่ชุดใหญ่ก่อนจากนั้นก็จะเป็นไพ่ชุดเล็กนะคะเป็นธาตุทั้ง4ก็จะเป็นสารบัญ ตรงนี้จะเป็นไพ่แต่ละใบนะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่ากลัวว่าเอ๊ะจะอ่านไม่รู้เรื่องนะคะคือยังไงอาจารย์คังยังไงข้างในเนี่ยก็จะมีความหมายบอกไว้ให้ไพ่บุคคลตัวนี้นะคะเดี๋ยวแอร์จะเล่าให้ฟังคร่าวๆสัญลักษณ์เลข8ที่อยู่บนหัวเนี่ย หมายถึงว่า Infinity ความไม่สิ้นสุดนะคะหมายถึงคนที่มีปัญญามีความคิดไม่ยอมหยุดนิ่งเป็นคนฉลาดนะคะเรียนรู้อะไรได้ไวทีนี้ถ้าเกิดเรื่องของการเงินก็หมายถึงเป็นช่วงที่มีโอกาสดีๆเข้ามาจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆการเงินดีขึ้นนะคะอาชีพนะหรือว่าความรักของเขาเป็นยังไงนะคะอาชีพทำอาชีพอะไรได้บ้างไพ่ใบนี้นะอาจารย์ก็จะเขียนบอก Emperor นะคะ เป็นไพ่บุคคลนะคะเป็นไพ่ของคนที่มีลักษณะเข้มแข็งความเป็นผู้นำนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจมีความก้าวหน้านะคะแต่ว่าบางทีก็ด้วยความที่เขาเป็นผู้นำเนาะบางทีเขาอาจจะมีความหยิ่งมีความถือตัวไม่แคร์ใครก็คือเป็นคนพูดตรงๆอาจจะแบบชอบสั่งการอย่างนั้นก็ได้นะคะอาชีพก็คือนักการเมืองนักกีฬาทหารตำรวจนะคะเราเคยเห็นไหมเวลาที่เราไปดูดวงแล้วแบบเขาบอกว่าเอ๊ะราศีใดนะที่จะได้แฟนแบบเป็นคนในเครื่องแบบอย่างเงี้ยก็คือเขาเปิดได้ไพ่ Emperor เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้นะก็เป็นไพ่ตัวแทนของข้าราชการทหารตำรวจคนที่มีตำแหน่งนะอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะยังมีไพ่ใบอื่นอีกการเงินเป็นยังไงความรักนะคะถ้าเกิดว่าความรักเนี่ยเห็นไหมพบรักกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนานี่ก็คือไพ่ใบนี้แหละความหมายของไพ่ Emperor นะคะสุขภาพแข็งแรงดีแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องหัวใจเรื่องความดันนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ก็จะมีความหมายไปให้ เรื่อยๆอันนี้เป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะไพ่ Hangman ไพ่ The Star อันนี้เดี๋ยวแอดจะเปิดให้คร่าวๆนะคะ ทีนี้พอต่อมานะคะจะเป็นพอจบไพ่ชุดใหญ่และคราวนี้ก็จะเป็นไพ่ทั้งเป็นไพ่ชุดเล็กนะคะซึ่งประกอบด้วยธาตุทั้ง4ธาตุได้แก่ดินน้ำลมไฟนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเคยมีพื้นฐานการอ่านหนังสือไพ่เล่มอื่นมาแล้วนะคะหรือว่าอาจจะเคยเรียนแล้วหรือว่าศึกษาด้วยตนเองมาแล้วเนี่ย ในเรื่องของธาตุน้ำก็คือไพ่ถ้วยไม่ต่างกันนะคะธาตุดินก็คือไพ่เหรียญไม่ต่างกันนะคะก็เหมือนกับที่เพื่อนๆเคยเรียนนะคะเคยผ่านมาแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับอาจารย์กามลเนี่ยอาจารย์กามลมองว่าธาตุลมอ่ะคือเป็นไพ่พวกไม้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์ท่านอื่นหรือว่าเป็นหนังสือเล่มอื่นเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าธาตุลมคือไพ่ดาบแต่สำหรับอาจารย์กามลอาจารย์มองว่าธาตุลมเนี่ยคือไพ่ไม้เท้าเพราะว่าไม้เท้าเนี่ยมันเป็นตัวแทนของการเดินทางการไม่หยุดนิ่งการติดต่อการเจรจานะคะมีความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ไม่สุขอาจารย์ก็เลยเปรียบเสมือนว่าไม้เท้าเนี่ยเป็นธาตุลมนะคะส่วนไพ่ดาบนะคะในมุมมองของอาจารย์กามลนะอาจารย์มองว่าหมายถึงการเผาไหม้การทำลายการต่อสู้การเอาชนะการดิ้นรนการเอาตัวรอดนะคะ อาจารย์ก็เลยมองว่า ไฟเนี่ยมันมีคุณสมบัติเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเผาไหม้ทำลายนะคะอาจารย์ก็มองว่าธาตุไฟเนี่ยเป็นคนขยันนะคะชอบทำนั่นทำนี่ตลอดเวลานะคะในขณะเดียวกันดาบก็แทนสุขภาพความเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะอาจารย์ก็มาใช้แทนธาตุไฟอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะบางทีอาจจะแบบไม่เหมือนกับหนังสือที่คุณเคยอ่านหรือว่าไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณเคยเรียนมากับอาจารย์ท่านอื่นนะคะอันนี้ก็บอกกันสักนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ท่านนี้เปรียบอย่างนี้นะคะก็คือเหมือนกับเป็นการเก็บประสบการณ์ของอาจารย์แต่ละท่านนะคะนั้นท่านก็เอามาเขียน ทีนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นความหมายของไพ่ชุดเล็กนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆเนาะนี่เป็นไพ่เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ดาบนะคะ ไพ่ไม้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นไพ่บุคคลนะคะ Queen of Cups Page of Wands นะคะต่อไปทีนี้พอจบความหมายของไพ่ทั้ง78ใบเอาละต่อมานะคะเราจะมาดูกันในเรื่องของสัญลักษณ์การตีความนะคะการอ่านไพ่แต่ละใบและนี่แหละจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะคะที่แอร์บอกว่าอาจารย์จะดูว่า คนคนนี้คนในไพ่นะเขายืนหรือนั่งนอนหรือว่าเดินอ่ะมันต่างกันยังไงนะคะ ถ้าเขานั่งก็ต้องดูว่าการนั่งเนี่ยนั่งแบบมั่นคงไหมนะคะถ้าเกิดนั่งแบบยังไม่ค่อย นั่งแบบมั่นคงมากนักอาจจะยังต้องมีการต่อสู้อีกนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่ามีการเดินนะคะหมายถึงว่าชีวิตมันยังไม่นิ่งต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการเคลื่อนไหวถ้าเกิดเป็นไพ่นอนนะคะเป็นไพ่รูปนอนอย่างตะกี้เป็นไพ่สี่ดาบเนาะก็ต้องเราดูว่านอนแบบไหนนอนแบบสบายหรือว่าเจ็บป่วยนะคะหรือว่ามีอุปสรรคเข้ามานะคะกรณีที่เป็นไพ่รูปเด็กนะคะเป็นเด็กใน วัยไหนเป็นเด็กทารกเด็กเล็กหรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะก็คือเขาคนคนนั้นในไพ่เนาะก็จะมีความพร้อมมีความชำนาญมีความสมบูรณ์แล้วมีความประสบการณ์อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ที่แอร์บอกตอนแรกนะคะคนในไพ่มีกี่ใบนะมีกี่คนขอโทษนะคะมีกี่คนคนเดียวก็คือเหงาโดดเดี่ยวชอบความสันโดษนะไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครแต่ถ้าเกิดมีสองคนขึ้นไปนะคะก็คือมีความรักนะมีความรื่นเริงสนุกสนานมีการทำงานกันที่ดีราบรื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็อันนี้สำคัญนะคะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์นะคะในมือของเขาถืออะไรอยู่นะคะดาบหมายถึงอะไร คทาหมายถึงอะไรไม้เท้าหมายถึงอะไรนะคะถ้วยก็คือการมีน้ำใจความผูกพันดอกไม้ก็คือมิตรภาพความยินดีช่อมะกอกก็คือความสำเร็จเนี่ยพวกนี้นะคะมันก็คือจะสัญลักษณ์ที่อยู่ในหน้าไพ่ทั้งนั้นเลยซึ่งแบบมันมีความสำคัญนะคะ เหรียญก็คือวัตถุนิยม ถ้วยก็คือความมีน้ำใจมิตรภาพ เขายื่นถ้วยให้แก่กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะหาให้อีก อย่างนี้ เป็นดาบนะคะแต่ว่าเขานอนอยู่อันนี้ก็จะแทนการเจ็บป่วยก็ได้นะคะคนคนนี้นะเป็นภาพของการนอนนะคะอาจจะเป็นการหยุดพักการว่างงานการหยุดนิ่งนะคะ ให้ดู ในภาพนะคะเป็นช่วงกลางวันหรือกลางคืนตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะเราจะเห็นภาพสองภาพนี้ นะแตกต่างกันเห็นไหมคะโทนสีภาพแตกต่างกัน อย่างอันนี้ก็ออกโทนสีเหลืองนะอันนี้เป็นภาพสีดำแสดงว่าน่าจะเป็นภาพช่วงตอนกลางคืนเอ๊ะมันหมายความว่าอะไรล่ะอ๋อกลางวันก็คือความกลางวันก็คือการเปิดเผยล่าเริงกล้าหาญนะคะถ้าเป็นกลางคืนนี่หมายถึงว่ามีความหวาดกลัวนะคะมีความเศร้ามีความหวังพึ่งพาใครไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูองค์ประกอบในภาพเพิ่มเติมนะคะนอกจากนี้นะคะ สิ่งแวดล้อมในภาพยังมีอะไรบ้างนะหรือว่าเขาใส่ชุดอย่างไรนะ ชุดนักบวชชุดเทวดามีปีก ชุดหรูหราหรือว่าชุดเดินทางนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนหน้าไพ่เนี่ยมันมีความหมายนะคะ มันมีความหมายหมดเลยนะคะบางคนเนี่ย คือเราก็ต้องพูดตามตรงว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีความชำนาญที่แตกต่างกันนะคะบางคนอาจจะบอกว่า จำจากหน้าไพ่ไม่ไหวจำจากความหมายเนี่ยไม่ค่อยได้นะคะบางทีการจำจากสัญลักษณ์เห็นปั๊บรู้ปุ๊บ อย่างนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันอ่านไพ่ได้ง่ายกว่าก็ได้นะคะอย่างนี้ คนนั่งหน้าบึ้งไม่สบอารมณ์ก็แสดงว่าเขาไม่ค่อยพอใจถึงแม้จะมีคนหยิบยื่นถ้วยหมายความว่าอะไรคะตะกี้ที่เราคุยกันก็คือไมตรีนะคะมีคนหยิบยื่นไมตรีมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆคำพูดดีๆมาให้แต่ว่าเขาสนใจไหมเขาก็ไม่สนใจอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าผู้หญิงคนนี้นะ สิงโตเนี่ยมันเก่งนะคะสิงโตเนี่ยมันตัวใหญ่แล้วมันก็ดุร้ายด้วยแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นไงคะเขาก็เอามือลูบสิงโตนี่ใช่ไหมแสดงว่าหมายถึงคนนี้เอาอยู่ปัญหาที่เข้ามาเนี่ยหนักแค่ไหนเขาก็เอาอยู่แล้วก็ผู้หญิงคนนี้มี infinity บนหัวนะคะก็หมายถึงว่าเขามีความฉลาดเขารู้วิธีที่จะรับมือกับสิงโตตัวนี้ว่าเขาจะทำอย่างไรเขาจะสื่อสารกับมันอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้สิงโตตัวนี้มันกัดเขาอย่างนี้เป็นต้นมันก็เรียกว่าเหมาะกับแต่ละคนนะคะบางคนก็อาจจะชอบวิธีการอ่านแบบสัญลักษณ์บนหน้าไพ่อย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าไม่ชินเลยก็ชอบอ่านชอบจำแบบความหมายมากกว่าก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเรียกว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งหรือว่า บางคนเนี่ยก็อ่านแบบผสมอย่างตัวแอร์เองหลังๆแอร์ก็อ่านแบบผสมเหมือนกัน ก็คือทั้งความหมายด้วยแล้วก็อ่านจากดูหน้าไพ่ด้วยว่าเขาสื่ออะไรนะคะมีไพ่ดีมากกว่าไพ่ร้ายหรือเปล่านะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะไปพูดต่อๆกันไปในคลิปถัดไปเนาะอันนี้กลับมาที่หนังสือของอาจารย์ก่อน นี่หลักๆ สีสันนะครับสีสันสดใสหรือว่าสีทึบพอจบแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นการอ่านไพ่นะคะเป็นการอ่านไพ่จะมีรูปแบบการวางไพ่ให้นะคะอันนี้คือการอ่านไพ่แบบ2ใบ การอ่านไพ่แบบ3ใบ ก็อันนี้ก็ที่ว่าเป็น Celtic Cross นะคะเป็นที่นิยมนะคะการวางไพ่แบบ10ใบ แล้วก็หลังจากนั้นก็ จะมีอันนี้ การเทียบอายุนะคะเป็นการเทียบอายุให้ว่าอายุนับยังไงนับแบบไหนยังไงการกำหนดอายุขัยตามหน้าไพ่นะคะ การกำหนดเดือนนะจะรู้ได้ยังไงว่าเดือนไหนจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ การกำหนดวันสำคัญในแต่ละสัปดาห์อย่างนี้ แล้วก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยจะจำไหวไหมเนี่ยจะจำหมดหรือเปล่าตรงนี้นะคะด้านหลังเนี่ยอาจารย์ก็จะมีตัวอย่างการพยากรณ์แบบ Celtic Cross ไว้ให้ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกถ้าเกิดว่าเราอ่านแบบ2ใบหรือว่าแบบ3ใบ1ใบ2ใบ3ใบเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าพอเริ่มแบบ5ใบ10ใบเอาเนี่ยเอาละชักเริ่มเอ๊ะคำตอบมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็อาจารย์ก็จะมีตัวอย่างไว้ให้ว่าการวาง10ใบเนี่ยเทียบกับตำแหน่งนะคะเป็นยังไงหลักๆก็คือเราก็จะได้รู้อ๋อวิธีการเชื่อมโยงของอาจารย์เขาเขียนมาแบบนี้แบบนี้ตรงนี้ก็สามารถที่จะอ่านได้นะคะตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะบ้างไม่มากก็น้อยออกอีกนิดนึงนะคะในช่วงหลัง เนี่ยอาจารย์ก็จะมีทำเป็น วิธีการวางไพ่แบบจักรราศีไว้ให้ด้วยนะคะการวางไพ่แบบจักรราศีเนี่ยจะต่างกันตรงที่ Celtic Cross เนี่ยจะวางไพ่10ใบแต่ว่าจักรราศีเนี่ยจะวางทั้งหมด12ใบนะคะ ก็จะวางแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นทรงกลมหรือว่า จะวางแบบเป็นแถวๆอย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่นะคะอาจารย์ก็จะมีวิธีการวางให้ทั้งสองแบบเลยแอก็คิดว่าคุ้มนะเล่มนี้นะ เพราะว่านอกจากแบบจะมีความหมายแล้วนะคะยังช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เข้าใจหน้าไพ่ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะว่าสัญลักษณ์ที่อยู่เนี่ยเขาบอกอะไรได้เพิ่มเติมมากกว่าที่เราจะจำได้อีกบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางทีการ เห็นรูป ก็อาจจะช่วยให้เราแบบอ๋ออันนี้มันคุ้นๆนะว่าพอจะหมายถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่แต่ละคนเนาะวันนี้ก็เอามาให้ดูก็คาดว่าน่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะส่วนตัวแอร์ก็ใช้เล่มนี้เหมือนกันนะคะเลือกใช้เล่มนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่านอกจากจะบอกความหมายไพ่แล้วนะคะก็มีการบอกความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆออกแล้วก็อีกนิดนึงแต่ที่แอร์ลืม อันนี้อาจารย์ก็จะมีบอกนะคะเรื่องปัญหาสุขภาพนะคะหลายๆคนเนี่ยอ่านสุขภาพไม่ค่อยเก่งตัวแอร์เองแอร์ก็เป็นเหมือนกันนะคะเขาก็จะมีบอกนะคะอาจารย์ก็จะเขียนบอกว่าปัญหาสุขภาพถ้าเกิดได้ไพ่ The Moon หมายถึงอะไรนะคะ The Fool หมายถึงอะไรนะคะหรือว่า Empress เป็นไพ่ดีนี่แต่จริงๆอ่ะ สังเกตนะคะว่าหน้าไพ่เนี่ยเป็นรูปผู้หญิงนะคะที่มีรูปร่างอ้วนท้วมนะคะก็ระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักขึ้นง่ายนะคะหรือว่า Magician นะคะเขาคิดเยอะด้วยจากสัญลักษณ์ Infinity ของเขาอะทำให้เขาแบบมีอาการเป็นโรคไมเกรนนอนไม่หลับอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าการแบ่งกลุ่ม อาชีพนะคะการแบ่งกลุ่มเรื่องการเรียนตรงนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันในการที่เพื่อนๆเนี่ยจะนำไปใช้ในการทำนายไม่ว่าจะเป็นทำนายให้กับตัวเองหรือว่าทำนายให้กับผู้อื่นนะคะคนรอบข้างข้างเคียงของเราก็เป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มนึงที่อยากจะแนะนำกันนะคะก็อย่างที่กล่าวไปแล้วเพื่อนๆสามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะคะที่ Facebook ของอาจารย์กามลแสงวงศ์นะคะหรือไม่ก็เข้าไปที่ Google นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าหนังสือไพ่ยิปซีของอาจารย์กามลแสงวงศ์นะคะ Google ก็จะขึ้นมาให้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะคะอาจจะเป็นเว็บสยามดวงก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นทาง Shopee Lazada ก็ได้นะคะที่เขามีขายเนาะวันนี้ก็คิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะก็ขอ จบการรีวิวหนังสือเล่มนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะถ้าอันไหนที่แอร์พอจะตอบได้ก็ยินดีนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวคราวหน้าครั้งถัดไปทาโร่101จะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนั้นก็รอติดตามกันนะคะวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอร์ด้วยนะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะสวัสดีค่ะ